สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มกับโจจะพาไปวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ จังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่จังหวัด Suphanburi ค่ะ แล้ววัดแห่งนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าวัดทับกระดานค่ะ ในส่วนของวัดทับกระดานนะคะ คนทั่วไปเนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าวัดพุ่มพวงเนาะ เพราะว่าจริงๆเป็นบ้านเกิดของคุณพุ่มพวง แล้วก็วัดแห่งนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นที่จัดงานรำลึกถึงคุณพุ่มพวงนะคะ เวลาถึงวันที่คุณพุ่มพวงเสียชีวิตนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จุดเด่นๆของวัดนะคะ ถ้าจะไม่กล่าวถึงศาลาท่าน้ำนะคะ ก็จะเรียกว่ามาไม่ถึงแน่นอนค่ะ ในศาลาท่าน้ำนะคะ เราจะพบกับรูปภาพของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ที่หลายๆคนเนาะ หลายๆท่านเนี่ยเอามา วางไว้นะคะ เพื่อเป็นการแก้บนค่ะค่ะ และนี่ก็เป็นภาพวาดนะคะ ที่ทุกคนเอามาเป็นการแก้บนนะคะ อยู่ด้านในศาลาค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะประดับประดาไปด้วยดอกไม้ด้วยค่ะเมื่อสักครู่เป็นด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะก็จะสังเกตว่าทุกคนนะคะมาแล้วก็มารำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็ในวันครบรอบนะคะ ก็มักจะมีการจัดงานที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ อันนี้เราพยายามถ่ายให้เห็นหลายๆมุมนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยอยู่บริเวณต้นไม้นะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้เราพาเข้าไปดูนั่นก็คือศาลาท่าน้ำค่ะ และนอกจากที่จะมีศาลาท่าน้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีการทำรูปของคุณพุ่มพวงค่ะ หมายถึงว่าทำหุ่นนะคะ ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์มาเป็นที่รำลึกถึงนะคะ ให้ทุกคนหายคิดถึงกันด้วยค่ะ สำหรับวัดทับกระดานแห่งนี้นะคะ ย้ำอีกทีเนาะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย อยู่ที่ Suphanburi นี้เองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ